สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาพบกันเช่นเคยกับหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกราฟของ Ethereum กันบ้างนะครับ หรือว่า ETH นะครับว่ามีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดยังไง แล้วก็อัปเดตสถานะคลื่นคร่าวๆนะครับว่าตอนนี้เราตามในมุมมองระยะสั้นเป็นแบบไหนเพื่อที่จะได้เป็นการ แชร์มุมมองหรือว่าไอเดียในการวางแผนในการเทรดสำหรับวันนี้ หรือว่าทั้งสัปดาห์นี้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็แผนเมื่อวานของ Bitcoin ที่ผมแชร์ ไปก็ราคาก็ ลงตามแนว sell หรือแนว short ที่ผมให้ไว้อยู่นะครับ ใครที่ได้ sell หรือว่า short มาก็ น่าจะได้กำไรพอสมควรนะครับ ราคาก็ลงมาถึงโซนแนวรับที่ ที่ให้ไว้แล้วด้วยนะครับอ่ะเมื่อวานตรงนี้ ที่มองก็คือโซนเนี้ยมันขึ้นมาแตะไส้นะแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเลย นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ อาจจะมาดูในส่วนของ Ethereum กันบ้างนะครับ ว่าเป็นแบบไหนในภาพระยะสั้นแล้วก็ภาพระยะกลางนะครับ ก็อย่าลืมใครที่สนใจในส่วนของการเปิดบัญชีเข้ากลุ่มนะเทรดทองคำคริปโต หรือว่าหุ้นอเมริกาดัชนีอเมริกาก็สามารถคลิกลิงก์ตรงด้านล่างที่ผมมองตรงนี้นะแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะ ก็จะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัญชีเลยก็สามารถเปิดบัญชีตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจวิธีการเปิดบัญชีก็ดูผ่าน คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะติดต่อในเรื่องของการเข้ากลุ่มค่าเรียนต่างๆ ก็ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ แปด วันเท่านั้นนะครับ ก็คลาสเรียนฟรีก็จะปิดแล้วนะครับ ก็จะไม่มีแล้วสำหรับคลาสพื้นฐานนะครับ ใครที่สนใจก็ ลองเข้ามาสอบถามที่ช่องทางตามนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Ethereum กันนะครับ Ethereum เนี่ยมุมมองในภาพของ Elliott Wave เนี่ย ที่เราผมอัปเดตไปในคลิปที่แล้วเนี่ย ก็คือหลักๆเราตามกันอยู่ตอนนี้ก็คือขา C ในรูปแบบของ ending นะครับกับขา non ในรูปแบบของขา A ซึ่งทั้งสองเคสเนี่ยเหมือนกันตรงที่มันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อทั้งคู่นะครับแล้วก็อยู่ในชุดโครงสร้างภายในว่า มันจบหรือยังกับเคสที่จบนะครับตอนนี้ส่วนตัวเคสที่จบมันจ่อๆแล้วมันมีโอกาสที่ เป็นเคสได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ถ้าดูตาม เทรนหลักๆเนี่ยไอ้สองเคสเนี่ยมันมันยังดูมีโอกาสมากกว่านะตัว ending กับตัว A นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวลองมาดูว่าในโครงสร้างภายในเนี่ย มันบอกแบบไหนเพื่อเราจะได้ เลือกถูกว่า ควรจะเล่นในมุมมองไหนระหว่างสามเคสนี้ก็คือถ้าไม่จบมีสองแบบนะลง ending กับลง ลง non ขา A แต่ว่าก็คือที่คล้ายกันคือลงต่อทั้งคู่ แต่ว่ากรณีที่เป็นเคสเนี่ยนะครับมันจะต่างกันตรงที่มันจะเป็นการจบแล้วเพื่อขึ้นรอบใหญ่ นะครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆครับซึ่งดูณหน้างานตอนนี้นะครับถ้ามันเป็นเคสที่จบนะครับที่เราบอกว่าตรงเนี้ย คือขา C of zigzag ที่จบ ของไซเคิลก่อนหน้าตรงนู้นนะครับ แปลว่าตรงเนี้ยราคาห้ามมี new low ตรงเนี้ยก็เหลือ downside ในการลงอีกประมาณหนึ่งก็ถามว่าลึกไหม ก็ลึกนะ แล้วก็มี downside ที่อาจจะลุ้นดีดกลับได้อยู่นะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าก็ก็ยากอยู่นะ ก็ยังไม่แน่นะ อาจจะเป็นเคสที่จบก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าจบ ถ้าจบจริงๆอยากให้มีการฟอร์มตัวที่ที่ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าโครงสร้างตัวเนี้ย มันมีโอกาสทำให้ราคามันจบตรงนี้ได้ไหม หรือว่ามันอาจจะยังทำให้ลงต่อแบบนี้ เราจะได้อ่านออกว่ามันมีโอกาสที่จบหรือว่าไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นในไอเดียที่จบเนี่ย เราจะตามเป็นเคสนี้ก็คือ ชุดนี้อาจจะขึ้นมาเป็น ขึ้นหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นขา A นะครับ ซึ่ง A อาจจะยังไม่จบนะครับ อันนี้เป็น C of A ใช่ไหม ในนี้ก็จะมี A น้อย B น้อย ตรงเนี้ยคือประเด็นคืออยู่ที่ขา C of A นะครับ แต่ว่า A วงเล็บชุดเนี้ย <coughs> เงื่อนไขคือห้ามหลุดโลนี้ ถึงจะเป็นการฟอร์มเพื่อขึ้นขา B วงเล็บได้ เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ย สิ่งที่เราต้องมาดูคือโครงสร้างภายในของ C C มันคือรหัสห้า ถ้าตรงนี้ลงมาเป็น impulse ซึ่งดูแล้ว ก็ยังมีความเป็นไปได้นะ ถ้าเป็น impulse เนี่ย ถ้าเป็นในรูปแบบของ impulse ปกติเนี่ย อ่าหนึ่งอ่าเมื่อสองมันจบตรงนี้นะครับ ขึ้นสามเนี่ย ถ้าเราวัดดูจากตรงนี้มันหลุดแน่ๆ แปลว่าถ้าชุดนี้ลงด้วย impulse wave มุมมองของเคสที่จบเนี่ยอาจจะถูกตัด นะครับ แต่แต่ต้องมาดูทีนึงว่าตรงนี้ถ้าเป็นหนึ่งขยายเนี่ย ถ้าตรงนี้มันเป็นหนึ่ง extension เนี่ยก็แปลว่ามันอาจจะลงได้แค่หนึ่งศูนย์ห้าสองหรือเก้าศูนย์เก้านะครับ ไม่ควรเกินนี้ ถ้าตรงนี้เป็น extension ลงสามนะครับ เนี่ย หนึ่ง x rebound สอง ลงสามเด้งสี่ไอ้ตรงเนี้ยเป็นไปได้นะครับ น่าน่าจะพอเห็นภาพอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าชุดเนี้ยลงในรูปแบบของตัวตัวริม diagonal หรือ ending เป็นรูปแบบเนี้ย มันมีโอกาสที่จะจบแล้วยก low ได้ แต่ถ้ามันเป็น impulse เนี่ย โอกาสหลุดมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูไอ้ตรงชุดนี้ต่อนะครับ ส่วนตัวมองว่า ถ้าดูเบื้องต้นตอนเนี้ย อ่าเคสเนี้ย ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวอะไรที่ชัดเจนว่า มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือขาลงยังได้เปรียบอยู่ นะครับ ก็อยู่ที่ก้อนเนี้ยเพราะเพราะฉะนั้นเหมือนกับเหมือนกันก็คือก้อนเนี้ยมีโอกาสที่ยังไม่จบนะไอ้ขา C ขา C ตรง off A ตรงนี้มีโอกาสที่ยังไม่จบ นะครับ มีโอกาสที่ยังไม่จบ เพราะฉะนั้น อ่ะเดี๋ยวไปดูเคสอื่น พอเรามาดูเคสต่อมาก็คือเคสที่เป็น ลงในรูปแบบของตัว ending นะครับ ตัวนี้ก็คือลงมาเป็นคลื่น หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหม หนึ่ง เอ็กซ์ rebound สอง ตอนเนี้ย อาจจะกำลังลงของขาสามนะครับ ขาสามแล้วก็เดี๋ยวมี rebound ขาสี่อ่ะภาพเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้น มันก็จะอุ้ย ภาพมันก็จะ เป็นประมาณริมแบบแบบเนี้ย เนี่ย อาจจะวาดไม่สวยนะประมาณประมาณแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยผมมองว่าไอ้ขาสามเนี่ยก็ยังไม่จบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นค่าตรงนี้มันเป็นรหัสสามเหมือนกันอาจจะลงเป็นแค่ขา A นะครับ A วงเล็บ แล้วก็ตอนนี้ กำลังดีด rebound B วงเล็บ นะครับเพื่อลงขา C นะครับส่วนตัวมองแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูว่าตรงเนี้ยไอ้โครงสร้างภายในที่เป็น B น้อยขึ้น C น้อยตรงเนี้ย มันมีโอกาสจบหรือยัง อ่าส่วนตัวมองแบบนี้นะครับเคสเนี้ยมีความเป็นไปได้แล้วผมให้น้ำหนักมากกว่านะส่วนเคสก่อนหน้าก็ยังเป็นไปได้เหมือนกันนะแปลว่าถ้ามันเป็นมุมมองเนี้ย ต้องมาดูไอ้จังหวะ B ที่ retest เนี่ยถ้ามัน retest ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดเนี้ยนะครับวัดเนี่ยไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด มีโอกาสที่จะลงมา new low แล้วก็ต้องมาดูทีว่าจะหลุด ไอ้หัวหนึ่งตรงนี้หรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นภาพใหญ่ นะครับแต่ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือสัญญาณการกลับตัวยังไม่มีนะครับอันนี้ผมวาดไอเดียให้ดูก่อนนะครับว่าสองเคสเนี่ยก็ยัง support ในการ ย่อตัวลงต่อนะครับ มาดูเคสที่สามนะครับ จริงๆก็ เหมือนกันแหละครับ เหมือนกันกับเคสก่อนหน้าแหละเพราะตัวนี้ก็คือขา A ผมก็ให้น้ำหนักเหมือนกันแหละงั้นอาจจะไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะลองไปดูในคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาซูมดูโครงสร้างตรงนี้กันเพื่อเราจะดูว่า เราจะวางแผนการเทรดยังไงนะครับ ทีนี้ในส่วนของ time frame day day จะกลับตัวต้องเบรกแท่งนี้ซึ่งค่อนข้างยากนะหนึ่งห้าแปดหนึ่งนะผมว่ามันมีโอกาสที่อาจจะลงมาทำ low นะครับหรืออาจจะลงมาเคลียร์ เคลียร์แนวรับแถวๆนี้ออกนะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่ เก้าร้อยกว่าๆนะ เก้าร้อยกว่าๆแล้วก็ค่อยดีดของขา B หรือดีดของ segment ที่สอง segment ที่สอง ถ้าเป็น impulse ก็คือควรจะลงเลยนะแต่ถ้ามันไม่เป็น impulse มันเป็นตัว leading เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็น อ่า ถ้ามันจะเป็น leading เนี่ย หนึ่ง เอ็กซ์ A B C จบสอง ผมว่าไซส์มันมันดู มันดูใหญ่นะแต่ก็ก็ก็พออนุโลมได้แต่ไม่เป็นไรครับในไอเดียมันก็คือไอเดียเดียวกันคือมองว่าถ้าเคสนี้จบอ่ามันจะเด้งผู้ลงต่อนะเพราะฉะนั้นภาพใหญ่ก็คือยังมองเป็นเทรนขาลง ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมี rebound เล่นรอบได้ได้บ้างนะครับเราอาจจะหาจังหวะ เล่นส่วนตรงนี้ นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ส่วนตัวเนี่ย ส่วนตัวมองว่าชุดเนี้ย ถ้าลงมาเป็น impulse ก็อาจจะลงได้แรงนะครับ ส่วนตัวแต่ว่าส่วนตัวมองเคสประมาณนี้ก็คือมองเป็น เป็นภาพของ ขา B มากกว่านะครับ ถ้าน่าจะลงเป็นรหัสสามนะในเคสของการลงเป็นเรื่องของตัว ending นะเป็นชิ้นเคสที่เราตามอยู่นะภาพเนี้ยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตรงนี้เป็นแค่ขา A แรกนะครับของขาสามนะ แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ย จะมี rebound B นะครับอีก rebound B เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าตรงเนี้ยมันจะจบตรงไหน เพื่อเล่นรอบลงตรงนี้ของขา C ชุดนี้เพื่อจบ สาม สองจบตรงนี้ใช่ไหมสาม อ่ะแบบนี้ นี้เป็นหนึ่ง ซึ่งขนาด size degree เนี่ย อาจจะดูถ้าเทียบนะ ผมมองว่าอันนี้อาจจะดูเล็ก ถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ แค่สามยังไม่จบมากกว่านะเพราะดูขนาดไซส์นะ มันจะจะดูเล็กไป มันต้องมีอีกสักอีกอีกสักขาหนึ่ง นะครับ มันอาจจะเป็นแค่ ขา A แรก นะครับ หมายความว่า A เนี่ยเป็นแค่ A แล้วก็เดี๋ยวมี B อ่ะไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซับซ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะงงกัน เอาเป็นว่า ในภาพระยะสั้นเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นเคสไหนเนี่ยผมมองว่า ถ้าตรงเนี้ยลงมาไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดเนี้ยวัดวัดตรงเนี้ย ก็มีโอกาสนะที่ เอาเอางี้ดีกว่า ถ้าตรงเนี้ยลงมาไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ของชุดนี้ เพื่อมองว่าเป็น irregular flat นะครับ irregular flat ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ก็คือ Ethereum ชุดนี้ถ้าจะดีด rebound แรงๆนะไม่ควรหลุด หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง โดยประมาณนะ ลงมาได้ถึงตรงนี้ยังอาจจะหลุดมาถึงตรงนี้ แล้วลงต่อได้ แต่ถ้าหลุด หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ลงไป แล้วปิดเหนือกว่านะ ถ้าแค่ไส้ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าปิด ยืนแถวๆตรงนี้ได้ก็คือแถวแนว เก้าสามหก ตรงเนี้ย มีโอกาสที่ขา C มันอาจจะ fail ได้ นะครับ แล้วอาจจะลงต่อ นะครับ มองแบบนี้ เพราะฉะนั้น อ่ะระยะสั้นมองมองมองประมาณนี้ก่อน ตอนนี้ในในส่วนของ Day ก็คือยังไม่มีแท่งเทียนกลับตัวนะ มาดูสี่ชั่วโมงบ้าง พอมาดูสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงจริงๆมีแท่งเทียนกลับตัวแล้วนะครับแท่งเทียนกลับตัวแล้วแต่ว่ามันก็ขึ้น overbought ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ย่อลงมาใหม่ ถ้ายกตัวได้ก็อาจจะดีดแรงได้แต่ถ้า ยกตัวไม่ได้แล้วหลุดเนี่ย ก็มองว่า downside ในการลงก็ไม่น่าจะก็มีโอกาสที่จะเด้งได้เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะ follow อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันใกล้โซนแนวรับ นะครับอาจจะโดนการเด้งสู้แรงๆได้นะครับถ้าหลุดนะ อันนี้ก็แล้วแต่แผนของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าถ้าหลุดเนี่ยผมไม่ค่อยอยาก follow นะ ถ้าถ้าจะ sell ผมหรือว่า short เนี่ยผมจะรอเด้งก่อนนะครับ ถ้าลงมาเนี่ยอาจจะรอเล่นหน้า buy มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่า ถ้าหลุดมาเนี่ยมันจะมีแนวไหนที่เป็นแนวที่น่าสนใจ ถ้าในภาพระยะสั้นนะตรงเนี้ย มันอาจจะลงมาเป็นที่มองว่าเป็นคือขา A ใช่ไหม ขา A หรือว่าหนึ่งก็ได้ ตรงนี้ก็คือดีด rebound A น้อย B น้อย อ่ะ C น้อย เพื่อจบ B วงเล็บ หรือว่าสองนะครับ เราค่อยลง สาม หรือลงขา C ก็ว่าไปครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย สิ่งที่เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งก็คือต้องรอการฟอร์มตัวที่อย่างน้อยมีขนาดใหญ่ แต่ว่าถ้าดูการฟอร์มตัวมันมาฟอร์มตัว ตรงเนี้ยก็ระวังนะบางทีมันมันฟอร์มตัวแล้วมันพรวดลงต่อ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีอาจต้องเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาก่อนนะ ถึงจะค่อนข้างปลอดภัย อย่างน้อยๆก็คือควรจะเบรกตรงนี้ ระยะสั้นนะควรจะเบรกตรงนี้ ก็คือเป็นแท่งเทียนกลับตัวของสี่ชั่วโมงพอดี หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด ก่อนนะ อย่างน้อยๆถึงจะแบบ น่าสนใจในการเข้าซื้อนะครับ ในการเล่นรอบเด้งนะครับ ประมาณนี้ เพื่อลุ้นเป้าก็คือ วัดทั้งชุดอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆนะ ก็คือแนว สามสิบแปดจุดสอง ก็คือ หนึ่งหนึ่งสามแปดสาม target นะครับ อย่างน้อยๆชุดนี้ก็น่าจะมาถึง หนึ่งหนึ่งแปดสาม ถึง หนึ่งหนึ่งสองห้า โซนนี้ แล้วก็ถ้าถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นโซนไกลก็คือ หนึ่งสี่สาม กับ หนึ่งห้าหก แต่ว่าผมมองว่ายากนะ โซนนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาในการ ฟอร์มตัวนิดนึง เพราะว่า ถ้าถ้าใช้เวลาในการฟอร์มตัวน้อย มันอาจจะเป็นบริบทเดียวกันกับชุดก่อนหน้า มันอาจจะเด้งเพื่อลงต่อได้อีกขาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อาจจะให้เวลาในการฟอร์มตัวให้ชัดเจนกว่านี้นิดนึง แล้วค่อยหาจังหวะเข้าก็ได้ เพราะตอนเนี้ยมันยังก้ำกึ่งกับ cycle เนี่ย นะครับ แล้วก็แท่งเทียนกลับตัวก็ยังไม่มีด้วยนะครับ อ่ะ เราไปดู หนึ่งชั่วโมงบ้าง ผมก็เลยมองว่าถ้าในระยะสั้นนะครับ กราฟตรงเนี้ยนะครับ มัน swing sideway sideway ครับ ตรงเนี้ยหนึ่งชั่วโมง oversold ก็ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นรอบสั้นนะ คิดว่าถ้าเกิดว่าใจดีนะลงมาให้โซนเนี้ย คิดว่าหนึ่งชั่วโมงอาจจะเด้งให้สักเที่ยวหนึ่งนะครับ อาจจะได้ที่ high นี้ หรือว่าโซนสีแดงตรงนี้ เป็น target ในการเล่น overbought ชุดนี้ เงื่อนไขก็คือ เอาอาจจะวาง cut ไว้ที่ low นี้ low ล่าสุดตรงนี้ แท่งนี้ low นี้ นี่คือจุด cut นะ ในโซนระยะสั้นนะครับ วาง cut ที่โซนนี้ แล้วก็รับที่โซนนี้ เพราะฉะนั้น Ethereum นะครับ แนวรับระยะสั้นนะครับ ที่ ที่ผมเล็งไว้ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นะครับ แล้วก็วาง cut ที่ประมาณหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่นะ ส่วนถ้าหลุดไอโซนนี้ลงมาจะมีแนวรับแข็งๆนะก็คือหนึ่งศูนย์หกสองนะครับถ้าลงมานะก็ยังมีแนวรับแข็งๆแล้วก็ หนึ่งศูนย์สามสามนะผมถึงบอกว่าถ้าใครจะ follow sell เนี่ย ระวังโซนนี้เป็นโซนดีด แล้วก็ค่อยลงหรือว่ามันจะดีดแรงๆเลยอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือข้อเตือนใครจะ sell หรือว่า short ตรงนี้นะครับ แนวรับระยะสั้นก็คือโซนนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์แปดแนวรับที่น่าสนใจนะก็คือหนึ่งศูนย์สามสาม หนึ่งศูนย์หกสามนะถ้าลงมาตรงนี้ ราคามีโอกาส rebound แรงๆหรือว่ากลับเทรนได้นะส่วนตัวมองแบบนั้น ก็อาจจะจบตรงชุดขึ้นของขาลงตรงนี้ A B C X A อันนี้อาจจะดี rebound B แล้วลงขา C อีกขาหนึ่งแล้วค่อยกลับ อืมมีความเป็นไปได้ นะครับ downside ในการลงตอนนี้ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้มาก็ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลองคำนวณ Money Management ดูดีๆนะสำหรับใครที่จะเล่นหน้า buy ต้องยอมรับว่ามันสวนเทรนนะ แต่ถ้ามีการพุ่งขึ้นไปชนตรงนี้ก่อนนะ เบรกตรงนี้ได้ก็ฝั่ง buy อาจจะดูดีนะอาจจะยกมาแล้วยกตัวแล้วไปต่อก็มีโอกาสที่ จะยกเหนือ low นี้ไปได้เลยแล้วก็ไปลุ้นโซนด้านบนอย่างที่ผมบอกว่าเคสของ B มันอาจจะจบตรงนี้ เพราะฉะนั้นโซนแนวต้านนะหากราคาขึ้นมาเลยนะไม่ไม่ย่อลงมาหาแนวรับก่อนเนี่ยผมมองว่าก็ยังพอหาจังหวะ sell หรือ short ได้นะก็คือโซนนี้ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามเก้านะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับ หนึ่งหนึ่งหกหกนะครับโดยประมาณนะครับถ้าขึ้นมามองว่าตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อได้อยู่หรือว่าอาจจะเป็นโซนที่ รอที่หนึ่งชั่วโมง overbought นะครับแล้วก็รอแท่งเทียนกลับตัวของหนึ่งชั่วโมงทีเพื่อเล่นรอบย่อชุดนี้ ถ้าแรงๆหน่อยก็อาจจะมาถึงโซนนี้นะครับ ถึงโซนด้านบนนะครับสำหรับขา sell หรือว่าขา short นะครับ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์โดยประมาณวาง cut ที่หนึ่ง หนึ่งสองสามห้านะครับถ้าชุดนี้นะเกิดดีขึ้นมาก่อนเลยนะ ผมมองว่าหน้า sell เนี่ยตรงนี้อาจจะต้องระวังนะมันอาจจะอาจจะ ถ้าคิดว่าตัวนี้อาจจะย่อนิดนึงนะแต่ก็คิดนะว่าโซนนี้น่าน่าจะทำให้ราคาลงตามเทรนเดิมได้นะโซนเนี้ยหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เป็นโซนที่ที่น่าสนใจแต่ว่า ระยะสั้นคือมองตรงนี้ก่อนนะครับอาจจะมีย่อบ้างนะครับก็คืออาจจะย่อแบบนี้แล้วขึ้นแล้วลงต่อหรืออาจจะชนตรงนี้แล้วลงเลยก็ได้นะครับสำหรับขา sell นะครับแต่ว่าระวังนิดนึงว่า ถ้าตรงนี้มันจบตรงจริงเนี่ยมันอาจจะฟอร์มแรงหน่อยแล้วก็ค่อยย่อแล้วก็ไป แบบนี้ ก็คิดว่าน่าจะยังพอหาจังหวะ sell สั้นๆได้นะส่วนหน้า buy เนี่ย ก็มาลุ้นดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว Ethereum วาง cut ที่ หนึ่งพัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ใครที่ชื่นชอบ คลิปวิดีโอนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็อย่างแผนของรอบที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ย ของ Ethereum ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ ผมจำไม่ได้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นแนวที่เรา sell กันมาหรือว่า short กันมาเนี่ยราคาก็ลงมาตรงโซนแนวรับที่ให้ไว้แล้วก็ค่อยดีดตรงนี้ก็มาสิ่งแนวรับที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้แหละ อาจจะดีดตรงนี้ก็ได้หรือลงมาหาโซนเนี่ยใกล้ๆโซนเดิมเลยนะครับ ก็แผนก็จริงๆก็ยังไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ ประมาณนี้ก็ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ